สวัสดีค่ะ งานการเงินงานคลังและพัสดุคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการจัดทำรายงานเงินคงเหลือประจำวันแบบง่ายๆนะคะ หรือ Daily Balance Report นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะวิธีการที่เราจะรวบรัดนะคะ คือเราจะจัดทำทะเบียนคุมเงินสดย่อยตัวนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งเวลาที่เรามีการจ่ายหรือรับเงินนะคะ เราจะบันทึกลงในทะเบียนคุมเงินสดย่อยตรงนี้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าเราจะจ่ายวันที่เท่าไหร่นะคะ จ่ายโดยวิธีการ iCash ก็คือโอนนะคะ หรือจ่ายด้วยเช็ค เลขที่เท่าไหร่นะคะ เลขที่เอกสารอะไร จ่ายให้ เจ้าหนี้หรือหัวหน้าหน่วยงานชื่ออะไรนะคะ มีภาษีรอนำส่งเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ รวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเราจ่ายไปเท่าไหร่ คือเราจะบันทึกการรับและจ่ายเงินลงในนี้ทั้งหมดนะคะ หรือว่าอันนี้จะเป็นการรับนะคะ ยกตัวอย่างการรับก็คือวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะคะ โดยธนาคารนะคะ ตามใบเบิกถอนเลขที่ สามสิบแปดทับหกหก นะคะ รายการเราก็ใส่ละเอียดรายรายละเอียดรายการที่เราได้รับโอนลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ช่องรับเงินมานะคะ พอเราใส่ตัวนี้ค่ะ ยอดตรงนี้ค่ะจะเปลี่ยนไปนะคะยอดยอดคงเหลือตรงนี้จะเปลี่ยนไปสมมติอ่าลองลบช่องนี้ออกนะคะ เห็นไหมคะ ยอดตัวนี้จะเหลือแค่แสนหกนะคะ แต่ถ้าอ่าเรา ใส่เหมือนเดิมตัวนี้เห็นไหมคะ ตัวนี้จะถูกสร้างลิงก์ไว้สร้างสูตรไว้หมดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการรับและจ่ายเงินในรายวันนะคะ ทั้งหมดเราเราจะมาบันทึกลงในนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ณวันที่เรามีการออกเช็คหรือทำโอนนะคะ ไม่ได้หมายความว่าร้านจะได้รับเช็ควันนั้นเลยนะคะ เราจะไม่สามารถลงบัญชีได้เลย จนกว่าร้านเนี่ยจะมารับเช็ค พอร้านมารับเช็คแล้วนะคะ เอกสารในมือเราเนี่ยเราก็จะค้นหาว่าสมมติที่ตอนนี้ค่ะที่ดิฉันถืออยู่นะคะ ก็จะเป็น ค้นหาตามเลข พี ไอ นะคะ ก็ใส่เลข พี ไอ เข้าไป คือฉบับนี้ที่เราได้บันทึกจ่ายไว้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ แต่ว่าวันนี้เขาเพิ่งมารับเงินไปนะคะ ดิฉันก็จะใส่ไปนะคะ ก็คือ สามสิบ เดือนหกทับหกหก นะคะ อันนี้คือวันที่เขามารับเช็คนะคะ สามสิบทับหกทับหกหก สองฉบับนะคะ หลังจากที่รายการนี้ถูกจ่ายไปเสร็จสิ้นแล้วนะ เราจะมาใส่วันที่ตรงนี้นะคะ ให้ตรงกับวันที่เราจ่ายเช็คเข้าไปจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายการอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจะต้องมาใส่วันที่ที่เราจ่ายจริงๆ รับจริงๆ แล้วก็จะต้องบันทึกลงในระบบ อี อาร์ พี จริงๆนะคะ เราจะมาใส่ในนี้ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราพอเวลาที่เราจะจัดทำรายงานเงินคงเหลือประจำวันนะคะ เราจะเลือก นะคะ โดยตัวกรองตรงนี้นะคะ แล้วก็ เลือกเป็นปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก เดือนมิถุนายนวันที่ สามสิบ นะคะ ถ้าเราจะจัดทำรายงานเงินคงเหลือประจำวันวันที่ สามสิบ นะคะ เราต้องมีข้อมูลของวันที่ ยี่สิบเก้า หรือวันก่อนหน้านั้นก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะอ่ะเรามีข้อมูลของวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วให้เรา Control C แล้วก็ Control V ไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเปลี่ยนชื่อไฟล์ค่ะ เป็นวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คือวันที่เราต้องการจะจัดทำเอกสารตัวนี้นะคะ แล้วก็เปิดเอกสารขึ้นมาเลยค่ะค่ะ ซึ่งหน้าตารายงานเงินคงเหลือประจำวันนะคะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นข้อมูลของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดทำของวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ โดยเราเปลี่ยนวันที่ตรงนี้นะคะ ให้เป็นวันที่ สามสิบ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะจัดทำนะคะ โดยการที่มาที่ทะเบียนคุมการจ่ายเงินนะคะ คลิกขวาแล้วก็ insert นะคะ แทรกบรรทัดเข้าไป เสร็จแล้วนะคะ จากการที่เราฟิลทะเบียนคุมเงินสดย่อยมาแล้วค่ะ เราจะรู้แล้วว่า วันที่ สามสิบ มิถุนาที่เรามีการจ่ายจริงๆไปเนี่ยเท่าไหร่บ้างนะคะ วันนี้อาจจะน้อย วันก่อนหน้าอาจจะเยอะ บางวันน้อยรายการเยอะรายการก็แตกต่างกันไปนะคะ เราก็คลุมสามช่องนี้นะคะ กด Control C ค่ะ แล้วก็เปิดไปที่ทะเบียนคุมการจ่ายเงินนะคะ คลิกขวาค่ะ แล้วก็ ให้วางแบบนี้นะคะ ใส่วันที่นะคะ คือวันที่ สามสิบ นะคะ ที่เราจ่ายหรือว่ารับเงิน นะคะ เสร็จแล้วให้เราไป คัดลอกนะคะ การจ่ายเงิน มาใส่ที่ช่องใบสำคัญ รอตั้งเบิก นะคะ แล้วก็ช่องรับเงินนะคะ เพื่อที่จะตรวจสอบให้ตรงตาม ที่เราได้ตั้งไว้นะคะ อพอเราใส่ข้อมูลตรงนี้ไปอะค่ะ เลขยอดคงเหลือที่ยกไปเดือนถัดไปก็จะเปลี่ยนนะคะ สังเกตว่าถ้าเราดูในทะเบียนคุมการจ่ายเงินนะคะ ยอดเงินคงเหลือตรงนี้มันจะเยอะกว่าที่ทะเบียนคุมเงินสด นะคะ เงินทะเบียนคุมเงินสดย่อยตรงนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทะเบียนคุมเงินสดย่อยอ่ะมันเป็น ทะเบียนคุมที่เราได้มีการจ่ายเช็คหรือ เตรียมการจ่ายไปแล้วทุกอย่างนะคะ เราก็จะมาคุมไว้ตรงนี้ ทะเบียนคุมเงินสดย่อยนะคะ คือจะตัดเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้มีการออกเช็คไปแล้วนะคะ เงินจริงๆเราเนี่ยจะเหลืออยู่เท่านี้นะคะ แต่เมื่อไหร่ที่มีการจ่ายไปแล้วเราถึงจะมาบันทึกลงในทะเบียนคุมการจ่ายเงินนะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นรายการที่จ่ายแล้วจริงๆเท่านั้นนะคะ หลังจากที่เราลง ลงในทะเบียนคุมการจ่ายเงินเสร็จนะคะ ให้เราไปเปิดที่ใบสำคัญรอตั้งเบิกนะคะ แล้วเราก็ insert บรรทัดเข้าไปเหมือนเดิมเลยค่ะ ซึ่ง รายการวันที่ สามสิบ นะคะ ก็จะมีสอง รายการนี้นะคะ ที่เป็นใบสำคัญรอตั้งเบิก ถ้าเจ้าหน้าที่การเงินบัญชีหรือผู้ที่จัดทำเนี่ยจะทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า เลขที่เอกสารใดบอกถึงอะไรนะคะ อย่างเช่น พี ไอ เนี่ยจะเป็นใบสำคัญรอตั้งเบิก พี เอ จะเป็นลูกหนี้เงินยืมอย่างนี้นะคะ หรือว่าสสลต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นใบสำคัญรอตั้งเบิกเช่นกันเนาะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ เราเรา คอนโทรล ซี ค่ะ แล้วเราก็มาวางนะคะ ใส่วันที่ ค่ะ เราก็ดูนะคะ อันนี้เป็นหน่วยงานที่เราจะคุมนะคะ อย่างเช่น อันนี้เป็นของสาธิตนะคะ ก็จะใส่ไว้ว่าสท นะคะ แล้วก็จำนวนเงินใส่ตามจำนวนเงินตามเอกสารที่เรามีอยู่ในมือนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เอง เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของลูกหนี้เงินยืมเนี่ย เรามาดูว่ามีการรับโอนคือมีการรับคืนลูกหนี้เงินยืมไปนะคะ เราจะรู้ทันทีเลยนะคะ โดยเราจะ อา หนึ่งร้อยสี่ ร้อยยี่สิบเอ็ด เลขที่สัญญา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดทับหกหก กับ หนึ่งร้อยสี่ทับหกหก นะคะ ให้มาดูตรงหมวดลูกหนี้เงินยืมระยะสั้นนะคะ หนึ่งร้อยสี่ทับหกหก คอนโทรล X นะคะ แล้วก็ ไป แทรกลงในนี้นะคะ แล้วให้เราใส่จำนวนที่คืน อันนี้ค่ะ ยอดตรงนี้เขาคืนเป็นเงินสด แปลว่าจากยอดเต็มอ่ะเขาคืนเป็นเงินสดเท่านี้นะคะ แล้วก็ยอดที่คืนเป็นใบสำคัญเท่าไหร่นะคะ ให้เราไปดูตามสัญญายืมเงินนะคะ เพราะปกติแล้วเราก็จะเห็นว่า ตรงเนี้ยสัญญายืมเงินมันจะขึ้นนะคะ ว่ายอดที่เขายืมไปเท่าไหร่ แล้วคืนเป็นใบสำคัญรับเงินเท่าไหร่นะคะ เราก็ใส่ ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้บรรทัดนี้เราก็ delete ไปเลยนะคะ อีกสัญญาหนึ่งเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนี่นะคะ ตรงนี้ คอนโทรล X ค่ะ แล้วก็ แทรกเข้าไปนะคะ เปลี่ยนยอดเงินตรงนี้ให้เป็นยอดตามใบสำคัญ ที่เขาคืนเงินจริงๆนะคะ ไม่รวมเงินที่เขาคืนเนาะก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์ ที่รวมซ้ำยอดไว้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มีการจ่าย ดับเบิลยู ที ดับเบิลยู ที ตัวนี้จะเป็นการนำส่งภาษีเนาะ ภาษีตัวนี้นะคะ เราก็จะใส่รายละเอียดว่าเราตีเช็ค เราทำ iCash นะคะ โอนให้มอเกษตรกำแพงแสน เป็นภาษีหักณที่จ่ายเดือนมิถุนายนนะคะ ยอด สามศูนย์หนึ่งสองเก้าจุดเจ็ดสี่ นะคะ สามหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท เจ็ดสิบสี่ สตางค์นะคะ เราก็จะมาใส่ ในช่อง ลบภาษีนะคะ เพราะว่าเราได้มีการจ่ายภาษีออกนะคะ ตรงนี้นะคะ จุดเจ็ดสี่ สังเกตตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นช่องรวมภาษี ใช่ไหมคะ ที่เราได้บันทึกรายการ มันมันจะต้องตรงกันกับตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้มันจะหายเป็นศูนย์อ่ะเราจะใส่ลบ สามศูนย์หนึ่งสองเก้าจุดเจ็ดสี่ นี่ภาษีก็จะกลายเป็นศูนย์นะคะ แค่นี้เราก็จะทราบแล้วว่าเดือนนี้เรามีการจ่ายร้านไปเท่าไหร่นะคะ มีการหักภาษีร้านไว้เท่าไหร่ แล้วตอนนี้ เราได้นำส่งภาษีครบถ้วนหรือเปล่านะคะ เราจะสามารถดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะย้อนกลับนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นการรีเช็ค เรามีเงินหมุนเวียนสำรองจ่ายในหน่วยงานเรา ห้าล้านบาท แต่ว่าตรงนี้ ในทะเบียนคุมเราอ่ะมันดิฟกันอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทจุดเจ็ดสี่ สตางค์ คือยอดภาษีที่เรายังไม่ได้นำส่ง พอเรานำส่งเสร็จปุ๊บ นะคะ ขออภัย พอเรานำส่งเสร็จปุ๊บนะคะ หน้าเนี้ยค่ะ เราก็จะมาใส่ตรงนี้ หน้าปกติอาจจะเป็นยอดบวกใช่ไหมคะ คือเรานำส่งเท่าไหร่เราจะบวกไว้ เสร็จแล้วถ้าเรานำส่งแล้วเราก็ใส่ลบไปเลย สามศูนย์หนึ่งสองเก้าจุดเจ็ดสี่ ตรงนี้จะหายไปนะคะ คือได้มีการผูกสูตรไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วรายงานเงินคงเหลือประจำวันเราเนี่ย ทุกรายการรวมกันจะต้องอยู่ที่ ห้าล้านบาท ไม่ขาดไม่เกินนะคะ ทุกรายการรวมกัน ตรวจสอบยอดจะต้องไม่มียอดดิฟตรงนี้นะคะ หมายความว่า ช่องนี้เนี่ยทั้งหมด ช่องนี้ทั้งหมดนะคะ จะต้องรวมกันแล้ว มีวงเงินคงเหลืออยู่ที่ ห้าล้านบาทนะคะ พอดีไม่ขาดไม่เกินเลยนะคะ แล้วก็ตัวเงินฝากคลังตัวนี้นะคะ ที่เราจะเรียกมาใส่นะคะ เราจะไปที่เปิดในระบบ อี อาร์ พี นะคะ แล้วก็เรียกบัญชีแยกประเภททั่วไป คำสั่งมิติค่ะ เลือกเป็น เอ ซี ซี นะคะ แล้วก็เลือกเดือน ใส่วันที่ตรงนี้นะคะ สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ก็คือวันที่เราจะเรียกดูรายงาน เงินฝากคลังนะคะ แล้วก็ตัวนี้ใส่เป็น ผังบัญชีเงินฝากคลังค่ะ ตัวนี้ นะคะ เสร็จแล้วก็ของของกิ่งจัดทำเป็น ส่วนกลางสำนักงาน คณะศึกษาศาสตร์นะคะ สำนักงานคณะศึกษาศาสตร์เนี่ยจะเรียกเป็น เค ศูนย์หก แล้วก็ดอกจันเลยนะคะ แต่ถ้าหน่วยงานอื่นๆนะคะ จะเรียกเป็นเงินฝาก ระดับภาควิชานะคะ แทน อันนี้จะมีคู่มือให้อีกทีหนึ่งนะคะ ในการจัดทำ ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ ระบบกำลังเรียก อพอระบบขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ให้เราเปิดไปหน้าสุดท้ายนะคะ เราก็จะเห็นนะคะว่า รายงาน เงินฝากคลังของเราตอนนี้ณวันที่ สามสิบ มิถุนายนยอดดุลสิ้นงวดเราเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านนะคะ เราก็คลิกขวานะคะ แล้วก็คัดลอกมาเลย เอามาใส่ที่หน้ารายงานเงินคงเหลือประจำวันนะคะ Ctrl V ได้เลยค่ะ พอ Ctrl V เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือรายงานเงินคงเหลือประจำวันที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ก็มาดูว่ารายการครบถ้วนถูกต้องไหม ถ้าครบถ้วนถูกต้องตรงนี้จะต้องไม่มียอดดิฟนะคะ จะเป็นศูนย์แบบนี้เลย แต่ถ้า ไม่ครบถ้วนไม่ถูกต้องตรงนี้จะมียอดดิฟอยู่นะคะ จะมีเลขบวกหรือลบอันนี้ไม่ใช่นะคะ ไม่ถูก ต้องไปรีเช็คใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ ในส่วนของ ใบสำคัญเราต้องเบิก สิบห้า สี่ หก สี่สิบแปด นะคะ เราก็จะมาใส่ สิบห้า สี่ หก สี่สิบแปด นะคะ เพียงแค่นี้เราก็ปริ้นรายงานเงินคงเหลือประจำวันเก็บได้แล้วนะคะ แล้วก็ Ctrl P ปริ้นออกมาได้เลย หน้าตาก็จะลักษณะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปริ้นเอกสารแนบทุกๆรายการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายงานลูกหนี้ เงินยืมระยะสั้นนะคะ หมวด เก้าสิบ หรือจะเป็นลูกหนี้เงินยืมหมุนเวียน ตัวนี้นะคะแล้วก็ใบเบิกถอนมีไหม ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องปริ้นนะคะ แล้วก็ใบสำคัญลูกหนี้เงินยืมสี่รายการนะคะ กดปริ้นออกมาก็จะลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ปริ้นใบสำคัญรอตั้งเบิก ก็ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อีกรายการที่สำคัญมากๆคือทะเบียนโครงการจ่ายเงินนะคะ เราจะต้องแนบไปด้วยนะคะ อันนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ปริ้นไปหมด เราจะต้องปริ้นไปหมดทุกหน้าเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาเป็นลักษณะของรายงานเงินคงเหลือประจำวันแบบนี้นะคะ ที่จะเสนอเซ็นต่อไปแล้วก็เก็บเข้าไว้เป็น หลักฐานในการเบิกจ่ายในการเป็นข้อมูลทางการเงินค่ะต่อไปค่ะ จะให้ดูนะคะตามแถบด้านล่างเนี่ยเราจะเป็นทะเบียนคุมการจ่ายในแต่ละเดือนเลยนะคะ มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา ปัจจุบันคือมิถุนายนนะคะ แล้วก็เราจะสามารถค้นหาข้อมูลย้อนหลังได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายมากๆในนี้นะคะ หรือว่าเราจะดูสรุปหน้านี้ก็ได้นะคะ ว่าเราเนี่ยได้มีการจ่ายลูกหนี้ ระยะสั้นเพิ่มในปีงบประมาณนี้เท่าไหร่ ใบสำคัญรอตั้งเบิกเท่าไหร่ นำส่งภาษีไปเท่าไหร่ รับโอนเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายงานสรุปของทั้งปีงบประมาณนะคะ อีกทีหนึ่งซึ่งเราจะสามารถเก็บไว้ดูได้นะคะ วันนี้งานการเงินก็ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่เสียสละเวลามารับชมวิธีการจัดทำรายงานเงินคงเหลือประจำวันแบบง่ายๆนะคะ ขอบคุณค่ะ